CPRAM รวมเป็นผู้สนับสนุนหลักรายการชีวิตชีวาช่อง 3 พร้อมส่งเสริมสุขภาพที่ดี ทั้งกายและใจในกิจกรรมสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติ ครั้งที่ 26 โดยกิจกรรมดีๆ ครั้งนี้ รวมเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันถึง 3 จังหวัด เริ่มตั้งแต่จังหวัดสระบุรี ลพบุรี และชัยภูมิ เพื่อมอบโอกาสในการเรียนรู้ และสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอย่างสมดุล ในรายการชีวิตชีวา รายการวาไรตี้สุขภาพทางช่อง 3 HD และแน่นอนว่า CPRAM ของเราก็ไม่พลาด เราได้นำผลิตภัณฑ์คุณภาพตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ไปมอบให้กับทุกคนในทริปสุขภาพครั้งนี้ ให้ได้ทานกันอย่างอิ่มท้อง ไม่ว่าจะเป็น VG for Love อาหารพร้อมรับประทานสาย Plant Based Diet อร่อยง่าย ไม่มีเนื้อสัตว์ ดีต่อสุขภาพ และดีต่อโลก Creator อาหารพร้อมรับประทานเพื่อผู้สูงอายุ เคี้ยวง่ายได้คุณค่า และเลอแปงเบเกอรี่อบสด หอมกรุ่น อิ่มอร่อยได้ทุกวัย
ขนมปังเลอแปงนะคะ อันนี้เป็นลูกเกดค่ะนะคะ ลูกเกดเยอะมากเลยค่ะ หนานุ่ม ทานแบบปิ้งก็ได้ ไม่ปิ้งก็ได้นะคะ รับรองเลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ
แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวดีๆ จากเราใน CPRAM Insight